ปังปอนกับก๊วนเพื่อนมหัศจรรย์ นางฟ้าผู้อารี นางฟ้าผู้อารีเป็นแม่อุปถัมภ์ของปังปอน คอยมาเล่นด้วยในฝัน เด็กๆหลายคนถ้าทำตัวดีๆ ก็จะมีนางฟ้าเป็นของตัวเอง ตอนแรกปังปอนเรียกชื่อนางฟ้าไม่ค่อยถูก เรียกนางคว้าบ้าง นางฟ้าผู้ราคีบ้าง นางฟ้าผู้อารี มักจะอ่อนโยน ใจดี เสกของขวัญ ให้พรกันอยู่เรื่อย แต่ถ้าปังปอนซนมากๆ นางฟ้าก็จะเสียใจและหายไปเป็นพักๆ อีกอย่าง พี่นางฟ้าไม่ค่อยห่วงปังปอน เพราะปังปอนมีเพื่อนเยอะมาก ถึงไม่ค่อยได้พบกัน แต่ปังปอนก็รักและคิดถึงพี่นางฟ้าเสมอครับ
<sighs>
แม่กุ้ง ถอนหายใจทำไมเหรอครับ เครียดอะไรหรือเปล่า
แม่มีเรื่องหนักใจอยู่อย่างหนึ่งนะจ๊ะ
อะไรเหรอครับ ปอนช่วยไหม
รู้สึกว่าแม่แก่ขึ้นทุกวัน อยากสวยเหมือนตอนสาวๆน่ะทำไมมองแม่ด้วยสายตาอย่างนั้นล่ะ นางฟ้าจ๋าขอให้ฉันสวยเหมือนนางฟ้าที
อยากสวยเหมือนเราเหรอ
นางฟ้า
เอานี่ไปสิจ๊ะ
หรือว่านี่คือกระจกวิเศษที่ส่องแล้วสวยวันสวยคืน
เปล่าจ้ะ ก็กระจกธรรมดานี่แหละ
อ้าว งั้นให้มาทำไม
ให้มาดูตัวเองแล้วพิจารณาว่าจะสวยเหมือนนางฟ้าน่ะ มันยาก
เติมสอเสือกรันด้วย แสดงว่ายากมาก
<laughs> ฉันสวยขั้นเทพนะจ๊ะ
กรรม
แล้วพี่นางฟ้าทำไมถึงได้สวยขนาดนี้ล่ะครับ
เรื่องนี้ไม่ยาก พี่ก็แค่ไปศัลยกรรมที่เกาหลี กรีดตาเสริมจมูก ขูดหินปูน ดูดไขมันดึงหน้าพอกตัว เหลากรามลดน้ำหนัก ทานอาหารเสริมบำรุงผิว โบกเครื่องสำอางหนาๆ ที่สวรรค์มีร้านรับทำเยอะเลย ลองไปใช้บริการสิ แค่นี้เอง
ปัดโธ่
ที่แท้สวยด้วยมีด